ว่ากันว่าความงามจะนำพาความมั่งคั่งสู่คุณและซิ่นผืนนี้ รับประกันว่าจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่ๆค่ะ ครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้ครูรินเห็นผืนจริงนะคะ ถ่ายไปมีความสุขไป สีเรียบสุภาพหรูแต่ดูแพงสวยน่ามองมากๆค่ะ เรียกซิ่นมุกโบราณจังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นมุกโบราณตาเล็กค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมใกล้ๆว่าลักษณะของซิ่นมุกเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้สีไม่เพี้ยนเท่าไหร่นะคะ คือสีนี้เป็นสีเทาฟ้าหรือเทานกพิราบนะคะ เหตุที่เรียกว่าซิ่นมุกคือลักษณะของตัวซิ่นจะมีความเป็นกลมๆร้อยเรียงกันมาแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งมีมานานแล้วนะคะ ผ้าแบบนี้นะคะ นี่คือซิ่นมุกค่ะ และเชิงนะคะลายมน16เป็นอัตลักษณ์ดั้งเดิมของจังหวัดสุโขทัย แต่เชิงนี้เป็นการทอเชิงแบบยกนะคะ ความเข้ากันก็คือ สีของเชิงคือเป็นสีเทาเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เล่นสีขาว ริ้วรอยของซิ่นมุกก็เป็นสีขาว เพราะฉะนั้นสวยลงตัวค่ะ อันนี้คุมโทนได้ดีมาก หัวซิ่นสีแดงโบราณนะคะ นี่คือความสง่างามทางมุมด้านข้างค่ะ สวยทุกมุมจริงๆ เวลาถ่ายแล้วมีความสุขมากๆสำหรับซิ่นผืนนี้นะคะ นี่คือครูรินจะให้ดูว่าบริเวณที่ครูรินเย็บต่อกันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ ขนาดของผ้าคือ 110 เซนติเมตรคูณ180 เซนติเมตร หากคุณนุ่งซิ่นเป็นคุณนำไปนุ่งได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม หากนุ่งซิ่นไม่เป็นแกะรอยต่อแล้วก็นำไปตัดสำเร็จรูปได้ นี่คือ การเรียกชื่อของซิ่นก็คือเรียกตามลายบนตัวของซิ่นค่ะ นี่คือซิ่นมุกนะคะ เป็นผ้าทอมืออย่างหนึ่งของจังหวัดสุโขทัยค่ะ สวยแบบนี้สง่างามแบบนี้นะคะ ราคา 1800 บาทเท่านั้นนะคะ เราคัดสรรตั้งแต่ คนทอหัวซิ่น คนทอตัวซิ่น คนทอเชิง และคัดสรรคนเย็บให้คุณด้วย เพราะฉะนั้นงานที่คุณได้จากเราไปเป็นงานที่การันตีคุณภาพแน่นอนค่ะ เนื้อผ้าดีสีก็ไม่ตกแถมดูแลง่ายด้วยค่ะ สนใจนะคะทักครูรินเข้ามาได้เลยมีหลายช่องทางให้คุณได้ติดต่อพูดคุยไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ Facebook ผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินค่ะ หรือ LINE นะคะ เราจะมีลิงก์สำหรับกดเพิ่มเพื่อนทาง LINE ให้นะคะ ดูที่คำอธิบายนะคะสำหรับวันนี้ครูริน สวัสดีค่ะ